พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
เรามาดูคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยกันนะครับ คำภาษาต่างประเทศที่เข้ามาปนอยู่ในภาษาไทยมีเป็นจำนวนมาก เนื่องมาจากการติดต่อสัมพันธ์กันในด้านต่างๆ เช่น ศาสนา การค้าขาย การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และวิทยาการต่างๆ ทำให้มีคำในภาษาไทยเพิ่มขึ้น เราจึงควรเรียนรู้ลักษณะและความหมายของคำจากภาษาต่างประเทศเหล่านั้น เพื่อความสะดวกในการใช้ติดต่อสื่อสาร ลักษณะคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต มีลักษณะดังนี้ครับ หนึ่ง มีหลายพยางค์ เช่น มารดา พยายาม ภรรยา สอง มีทั้งคำที่มีตัวสะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา เช่น อภิเษก ศึกษา บุตร อัคคี สาม มักมีตัวการัน เช่น อาทิตย์ จันทร์ อารมณ์ สี่ มักผสมด้วยตัวอักษร คอระฆัง ชอกระเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอธง พอสำเภา สอศาลา สอฤาษี ลอลึ เช่น ฤทัย เศรษฐี ภาพ ห้า ไม่มีรูปวรรณยุกต์ และไม่มีไม้ไต่คู้ ลักษณะคำที่มาจากภาษาเขมร คำที่มาจากภาษาเขมรมีลักษณะดังนี้ครับ หนึ่ง มักเป็นคำที่ใช้ตัวควบกล้ำ เช่น ปราบ ตรง เผา สอง มักเป็นคำที่ใช้อักษรนำ เช่น จมูก เฉลย สาม ส่วนใหญ่ไม่ใช้รูปวรรณยุกต์ สี่ มักใช้ตัว จอจาน รอเรือ ลอลิง ยอหญิง สอเสือ สะกด เช่น ทูล ขจร เจริญ ห้า คำสองพยางค์มักขึ้นต้นด้วยคำว่า กรรม คำ จำ ชำ ดำ ตำ ทำ บัง บัน บำ เช่น กำเนิด ดำริ ตำรวจนะครับ
ลักษณะคำที่มาจากภาษาจีน คำที่มาจากภาษาจีนมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มักเป็นคำพยางค์เดียว เช่น เกี๊ยว แซ่ เจ๊ เจียน ตั๋ว สอง มักมีรูปวรรณยุกต์ และเสียงวรรณยุกต์ทำให้มีความหมาย เช่น ก๋วยเตี๋ยว แปะเจี๊ยะ เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ เต้าส่วน
มาดูลักษณะคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ คำที่มาจากภาษาอังกฤษมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง กำหนดเสียงคำในภาษาไทยให้เข้ากับเสียงคำในภาษาอังกฤษ เช่น กาแฟ ชื่อเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง ทำมาจากเมล็ดต้นกาแฟ มาจากคำภาษาอังกฤษว่า coffee โทรศัพท์ ระบบโทรคมนาคม ซึ่งใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้าเป็นเครื่องมือสื่อสาร ให้ติดต่อพูดถึงกันได้ในระยะไกล มาจากคำภาษาอังกฤษว่า telephone แป๊บ ซึ่งหมายถึงท่อน้ำ มาจากคำภาษาอังกฤษว่า pipe สอง ใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษ เช่น ฟุตบอล ไอศกรีม เชิ้ต โน้ต สาม สร้างศัพท์บัญญัติขึ้นเพื่อใช้แทนคำภาษาอังกฤษ เช่น สแตมป์ ศัพท์บัญญัติคือ ดวงตราไปรษณียากร แบงก์ ศัพท์บัญญัติคือ ธนาคาร
มาดูตัวอย่างกันนะครับ คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คฤหาสน์ สวรรค์ บุปผา บรรณาการ อัจฉาสัย คำที่มาจากภาษาเขมร ชำนาญ บำเพ็ญ สำเร็จ ฉกาจฉกรรจ์ คำที่มาจากภาษาจีน เจ้าสัว ซีอิ๊ว เกาเหลา ป๊วยเซียน แห่กึน ภาษาอังกฤษ คอลัมน์ ค็อกเทล คอนกรีต บัลเล่ โปรเทคเตอร์